สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับเราจะมาทำการรีวิวการ แพ็คต้นไม้ส่งลูกค้ากันนะครับวันนี้เราจะส่งแบบตะกร้านะครับและต้นที่เราจะส่งในวันนี้ก็คือ อี พี เอ่อ Yellow Flame นะครับเบอร์หนึ่งนะครับ แท้แท้ทูเลยนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆดูนะครับ สวยมากครับต้นนี้ นี่นะครับ ของแท้แน่นอนนะครับเบอร์หนึ่งแน่นอน ของเราไม่มีย้อมแมวขายนะครับ นะครับลายเหลืองๆเลยครับ นี่ลายไฟแท้แน่นอนนะครับ อันนี้ตอนที่ลูกค้าสั่งเรานะครับตอนตอนนั้นจะมี หนึ่งใบกับอีกหนึ่งหลอดนะครับแต่ตอนนี้มี สองใบกับอีกหนึ่งหนึ่งหนึ่งใบที่กำลังจะจะกางแล้วนะครับทุกคนเนี่ยนะครับ ลูกค้าฝากเราไว้นะครับ ดูครับสวยงามมาก อ่าแล้วเราก็มาดูวิธีแพ็คเลยนะครับทุกคนอันดับแรกนะครับเราก็ อ่านำกระดาษทิชชู่นะครับ นี่นะครับใส่ใส่รองไว้นะครับข้างในนะครับแล้วก็เอา เอ่อเทปกาวนะครับติดติดให้ทั่วเลยนะครับเพื่อป้องกันดิน อ่าไหลออกมาข้างนอกนะครับ นี่นะครับ แล้วทีนี้ข้างใต้นะครับเราก็ใช้สายรัดนะครับเอ่อ cable tie นะครับเนี่ยครับรัด กับกระถางไว้นะครับแล้วก็สามารถที่จะเอียงได้นะครับต้นไม้ก็ จะไม่หล่นนะครับเนี่ยนะครับ นะครับเอียงได้เลยสบาย นี่นะครับผมก็ตัด เอ่อกล่อง กล่องกระดาษนะครับที่เป็นรางกระดาษนะครับเอามา มาทำเป็นกลมๆแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ร้อยเชือกเป็นกากบาทอีกทีนึงนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ ต้นไม้ไหลออกมาได้นะครับทุกคน นี่นะครับ หลังจากนั้นนะครับทุกคนเราก็จะนำกล่องนะครับ ที่เราเอ่อพัน กับเชือกเอาไว้นะครับเอ่อร้อยกับเชือกไว้นะครับมา ผูกกับตูดตะกร้านะครับแบบนี้นะครับผูกให้แน่นเลยนะครับ ผูกเงื่อนตายไปเลยนะครับจะได้ไม่หลุดนะครับ นะครับพอเราผูกเสร็จนะครับเห็นไหมนะครับมันก็ไม่สามารถ จะขยับได้นะครับทุกคน นะครับด้านในก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับเชือกให้ร้อยอยู่ กับกระถางแบบนี้นะครับ นะครับยึดกระถางเอาไว้ เดี๋ยวเราก็จะนำใยสังเคราะห์อันนี้นะครับใยนิ่มๆเนี่ยนะครับที่เขาใช้ทำเอ่อตุ๊กตานะครับ นำไปรองตามใบเอาไว้ให้เต็มเลยนะครับทุกคน
ใส่เข้าไปแบบนี้เลยนะครับ
อ่าเดี๋ยวเราก็จะปิดตะกร้ากันเลยนะครับทุกคน นี่นะครับทุกคนแล้วเราก็จะเอาสายรัดนะครับ รัดติดกันเลยนะครับ เอ่อรัดหลายๆอันหน่อยนะครับ อ่าแล้วแล้วเราก็ทำการแพ็คตะกร้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ เอ่อ เพื่อนๆอย่าลืมทำที่เอ่อร้อยไว้สำหรับยกให้ไปรษณีย์เขาเลยนะครับทุกคนจะได้สะดวก กับไปรษณีย์เขาด้วยนะครับทุกคน นี่นะครับเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมเขียนชื่อที่อยู่ติดเอาไว้เลยนะครับทุกคน นี่ แข็งแรง วันนี้เราก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะครับทุกคนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ